สวัสดีทักทายกับช่องตุ่มไพรินทร์นะคะ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดติดตามช่องตุ่มไพรินทร์ทิ้งไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอยู่จังหวัดลพบุรี ค่ะวันนี้เราจะพามาชมสวนหม่อนของเรา โอ้ร้อนค่ะ ต้องปิดหน้าวันนี้ วันนี้เราเข้ามาหว่านทันเดอร์แคลปรับสภาพดินแล้วก็โรยปุ๋ย เอ่อ ใส่ป่าหม่อน หลังจากการ ตักเออตัดไปเลี้ยงเนาะตัดไปเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว เรามีการฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ แต่ว่าแปลงนี้จะเลี้ยงอีกทีก็เดือนธันวา ก็สารตกค้างก็หมดพอดี ต้องฉีดค่ะ เพราะว่าหน้าฝนฝนชุบไถแปรในร่องไม่ได้นะคะ อ่ะนี่ก็เป็นการดูแลสวนหม่อนของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปมาให้ดูว่าแปลงนี้หลังจาก ใส่ปุ๋ยหว่านทันเทอร์แคลแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร ก็ฝากติดตามช่องตุ่มไพรินไว้ด้วยนะคะ